บ่ได้เบิ่งหนังมาหลายปีแล้วว่าซั่น <laughs> บ่ได้เบิ่งหนังมาหลายปีแล้วว่าซั่นน่ะเดี๋ยวมาเบิ่งอาถรรพ์ฮันนี่ว่าซั่น อ้าวเป็นจั่งใดแหน่ล่ะน่าบ่ได้เบิ่งหนังมาหลายปีแล้วอ่านะบัดตานี้สิได้ถามความรู้สึกเด้แต่ละคนเนี่ยผู้บ่ได้เบิ่งหนังมาหลายปีแล้วนะคะก็เป็นจั่งใดแหน่ผู้บ่ได้เบิ่งหนังมาหลายปีแล้ว สวัสดีค่ะคุณแม่
อ้าว สวัสดีค่ะ
อันเบิ่งแล้วเป็นจั่งใดแหน่คะอ้าวประทับใจหยังแหน่แม่
โอ๊ย ประทับใจ ทุกตอนเลย เว้ามาก็ขนลุก
ค่ะ
เออ เนาะ แม่เว้าบ่ถูกเลย แต่ว่าแม่รู้สึกว่า อยาก อยากให้คนมา อยากให้คนมารับรู้
จ้า
อยากให้มารู้เรื่องความเป็นมาของคุณฮันนี่ ศรีอีสานค่ะซึ่งแม่เป็นคนกาฬสินธุ์แท้
จ้า
ๆ แม่ก็ยังไม่รู้ แม่เพิ่งรู้วันเนี้ย
แม่นบ่คะแม่
แม่นค่ะ แม่เราก็รู้จักเดะนี่
เอาแม่เชิญชวนพี่น้องเฮาเนี่ยค่ะผู้
ค่ะอยากเชิญชวนเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ
จ้า
อยากให้มา
จ้า
พี่น้องทุกผู้ทุกคนเลยค่ะ มาเบิ่งหนังเรื่องนี้เด้อค่ะเด้อ
จ้า จ้า
รับรองว่าท่านสิรักฮันนี่ ศรีอีสานขึ้นหลายหลายขึ้นอีกเลยค่ะ
ค่ะแม่
ขอบคุณหลาย ๆ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่
ที่ได้มารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ได้มีโอกาสมาดู
จ้าคุณแม่ค่ะขอบคุณหลายๆ
ค่ะ รักฮันนี่มากเลย
จ้า
ค่ะ <chuckles>
เราจะได้ฮักแม่ฮันนี่หลายขึ้นกว่าเก่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
จ้า
จาก จากแต่ก่อนนี้เรา เรา เรารู้เพียงแค่ผ่าน ๆ
จ้า
ค่ะ พอเรามาชมภาพยนตร์แล้วเรารู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะจ้า
รักฮันนี่ ศรีอีสานนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ปัง ๆ ๆ ๆ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับอ่าสุดท้ายพี่น้องก็เบิ่งเอานะครับว่าภาคอ่ามันจะมีช่วงช่วงแรกช่วงกลางและช่วงสุดท้ายของหนังเรื่องนี้ครับ แต่ว่าผมมั่นใจครับกับพี่น้องมาเบิ่งแล้วที่ได้รับอรรถรสทั้งสามอรรถรสนะครับอรรถรสที่สามจะมาบอกให้พี่น้องมาติดตามชมนะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาจะมีการเปิดทำการใช้ในโรงหนังทั่วประเทศพร้อมกัน เพราะฉะนั้นก็อยากฝากพี่น้องนะครับมาติดตามชมนะครับอ่าภาพยนตร์เรื่องครับ อาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำนะครับมื้อนี้พระเอกกับนางเอกก็มาด้วยกันครับ นักแสดงหลายๆคนครับมารวมกันรอบนี้เป็นรอบอ่าปฐมฤกษ์สำหรับสื่อมวลชนครับอยากให้พี่น้องมาเบิ่งกันหลายๆด้วยครับ มาพี่น้องมามาเบิ่งอ่าภาพยนตร์นะครับ นำผู้ว่าราชอุบลคนบ้านๆครับพี่น้องครับเชิญชวนพี่น้องมาด้วยครับเด้อ
ผู้ว่าอุบลคนบ้านๆพี่น้องคะ
เอากี่ร้อยล้านเอากี่พันล้านดีครับ
เนี่ย
ครับ ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จแน่นอนครับกี่พันล้านเนี่ยบ่พอตอบครับพี่น้องว่าเบิ่งเอาด้วยตาของตัวพี่น้องพี่น้องจะบอกว่าปังจริง ๆ
นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับป้าก็คิดว่าสิมาหลายปานนี้นะครับภูมิใจนะครับสาวๆสวยๆมีแฟนทุกคนหรือยังครับ
สวัสดีครับ ทีมงานอีหล่ามิกแดนนะครับ เดินทางมาจากโพนพองร้อยเอ็ดครับเมื่อนี้ได้ยินข่าวว่าอ่ามาดูภาพยนตร์อาถรรพ์ฮันนี่ ราชินีหมอลำเอาตรงๆเลยครับ ท่านมีความรู้สึกยังไงกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ก่อนอื่นก็จะขอฝากฝากพี่น้องเฮาฝากคนไทยเฮาฝากภาคอีสานเฮาเนาะค่ะเนาะมาซอยอุดหนุนมาซอยเบิงในโรงอีหลีเด้อค่ะระบบแสงสีเสียงนี่ระบบตัดต่อดีอีหลีแล้วก็ได้อรรถรสหลายๆอย่างเหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์ในพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบหกเนาะย้อนกลับไปอีกเมื่อยี่สิบปีที่แล้วได้อรรถรสแห้งพี่น้องเฮาให้มาซอยสนับสนุนอุตสาหกรรมหนังไทยก่อน มีชีวิตรักมีวิถีชาวบ้าน และสุดท้ายก็สอนให้เรารู้จักการปล่อยวาง สนุกแล้วกะ สนุกปนเศร้าแล้วก็มีแอบสีชมพู แอบมีชีวิตรักหนุ่มสาว แมนค่ะมันเป็นชีวิตบ้านๆนะคุณเมื่อย้อนไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วตอนนั้นที่สันอายุสิบเอ็ดปี ตอนนั้นอยู่ป ห้าก็ร้องเพลงคุณแม่เราได้แล้วร้องเพลงฮันนี่เราได้แล้วร้องเพลงราชินีลูกทุ่งณปัจจุบันของเราได้แล้วนะคะพี่น้อง ให้ให้เชิญชวนเลยให้เอาเบิงไม่ได้มีไม่ใช่ไม่ได้เชิงว่าจะเป็นหนังผีเป็นดราม่าชีวิตจริงๆให้เฮามามาเบิ่งโดยตัวเองนะคะมาดูด้วยตัวเองใครใกล้ที่ไหนโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศใกล้ที่ไหนจังหวัดไหน มาดูในโรงหนังดีกว่านะคะ
วันนี้ก็ได้รู้ถึงประวัติชีวิตจริงของแม่ค่ะศรัทธาแม่จริงๆนะคะ วันนี้ถึงได้มาชมวันนี้ค่ะ
แม่ทั้งเบิ่งทั้งให้ภูมิใจ ติดใจ
ชวนพี่น้องมาเบิ่งหลาย
แต่ว่าพวกแม่แม่นี่ก็สิมาอีกจากรอบสองรอบ จ้าบ่ทันได้หนำใจจ้า
สุมือเต็มห้องเลอะที่นอนแก้มอ่อนๆโอบหารักพี่ทนมาเป็นปีเพราะหลงเจ้า